สิบเจ็ด ครั้งที่ สี่ ท้องที่อำเภอบ่อพลอยเป็น โครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์ราชการระดับจังหวัดอำเภอและเรียนเชิญท่านนายอำเภอบ่อพลอย
ทศพลชัยคงที่เคารพ กระผมนายสุรจิตจันทาที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ในวันนี้กระผมให้ขออนุญาตแนะนำทีมอำเภอบ่อ
นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลสัมฤทธิ์ รวมถึงได้นำข้อมูลมาจัดทำพร้อมแนวทางแก้ไขปัญหาคือเวทีประชุมย่อย ซึ่งปกครองจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันประชุมเพื่อร้อยแล้ว ในการนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ให้ ท่านสุรจิต ไสยบุตร นะมาแจกจ่ายแก่พี่น้องประชาชน ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิการกรมพลทหารราบที่เก้า และท่านผู้แทนประจำจังหวัด กาญจนบุรีทุกท่าน ด้วยท่านแทน นะครับท่านหัวหน้าส่วน ท่านนายก อบตนายก ในอำเภอ บ่อพลอยก็ได้กล่าวถึงคำขวัญนะประกอบกับในพื้นที่บริเวณบ่อพลอยนะก็มีการขุด ค้นพบกันมี
เรียนทุกท่านไปเมื่อสักครู่นะคะว่าท่านผู้ว่ามีความตั้งใจจริงๆค่ะ ทำไมเรายังถึงจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่กันนะคะที่เราจะได้มาเยี่ยม พี่น้องประชาชน ค่ะ ของที่ระลึกนะคะให้กับท่านผู้ว่าแล้วก็
กาญจนบุรีครับช่วยขยับรถให้นิดหนึ่งนะครับ ก็
กาญจนบุรีครับวันนี้นะครับพร้อมด้วยท่านผู้นำชุมชน
บ้านพักเด็กนะคะ เรื่องนะคะที่เป็นปัญหาทางสังคม เราจะทิ้งตัว
นะครับก็ไปจัดไปจัดหาได้เลยนะครับ ส่วนราชการกระทรวงที่เราระบบนะครับ
เปิดบัญชีนะคะปรึกษาเรื่องการเงินกู้เงินออมต่าง
ในครอบครัวนะครับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ให้และสภาทนายความให้คำปรึกษาและประชาสัมพันธ์โครงการเผยแพร่และช่วยเหลือจากบำบัดประชาชนนะครับในที่ มีความ
นะคะไม่ว่าจะเป็นบริการน้ำดื่มนะคะตัดผมชายทุกท่านนะคะที่เดินทางมาร่วมโครงการในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านของ จุดท่านอาจารย์เดี๋ยวว่าน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายขวานี่แหละ
ท่านนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับ
ค่ะเมื่อช่วงเช้าเราเข้า
นะครับช่วงนี้ก็ให้บริการประชาชนให้เต็มที่เลยนะครับเพราะเราจะในส่วนของรายละเอียดต่างๆนั้นและแต่ละบทบาทภารกิจของส่วน
ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับที่สมบูรณ์ เรามีภูมิทัศน์ ที่สวยงามของ ผู้ว่าท่านประจำจังหวัด ท่านต้องเราฝันมาไหม และเชื่อมโยงกับภูมิภาค นะก็ต้องจังหวัดนะ จังหวัดก็ได้มีการแถลง เกี่ยวกับเรื่องของถนน ซึ่งเหมือนใยแมงมุม จังหวัดที่เราจะเป็นนโยบายสำคัญเราก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมสีเขียว นะครับต่างมากมาย ในระดับชุมชนหมู่บ้านตรงนี้